สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะ หมวยจะพาลูกค้ามารีวิวนะคะ รถคันนี้เลยนะคะ สวยๆ ขาวๆอวบๆตรงนี้เลยค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ เป็น Suzuki Swift ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอง หมวยจะบอกลูกค้าว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์แค่หมื่นนิดๆนะคะ หมื่นสี่พัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะคันนี้นะคะ ขายอยู่แค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใหม่สวยๆกันเลยนะคะ เหมือนซื้อรถป้ายแดงเลยนะคะ ใหม่นิดเดียวเองนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ อ่า ก็สำหรับลูกค้าที่มองหารถ อีโคคาร์นะคะ ลองมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ เป็น อ่า เป็นเกียร์ออโต้เนาะ เครื่อง พันสองร้อย ตัวเนี้ย อ่า สมรรถนะมาใหม่นะ เครื่องยนต์นะคะ เปลี่ยนเป็น อ่า เปลี่ยนโฉม ตั้งแต่เปลี่ยนโฉมมาเนาะ ตัวนี้จะเป็นหัวฉีดคู่ค่ะ Dual Jet นะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ สิบหก วาล์วนะคะ ในส่วนของเริ่ม เริ่มจากไฟหน้าเลยเนาะ อ่า ไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมไฟ Daytime Running นะคะ กันชนหน้าตัวนี้จะเป็นนีแบบโครเมียมมานิดนึงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัว S นะ ล้อนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้ขอบ สิบห้า ค่ะ ยางนะคะ ยังปีใหม่อยู่นะคะ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ มากับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวที่ข้างตัวรถค่ะตัวนี้ กุญแจเป็นคีย์เลสนะคะ แล้วก็ มือจับนะคะ ตัวนี้มือเปิดประตูเนาะ เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งแถบเลยนะคะ อ่า ไม่ใช่ อันนี้มือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นสีดำจะอยู่ข้างบนนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจะมองไม่ จะไม่เห็น ตัวนี้จะเป็นโฉมของ Swift ตัวใหม่เนาะ ล่าสุดเลย อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ จะโทนสีดำนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าดำๆน้ำน้ำ เอ่อ สีเทาเข้มๆนิดหนึ่งเนาะ เป็นระบบพุชสตาร์ทค่ะ มีฟังก์ชันปรับเพิ่มเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนพวงมาลัยแบบตัดเหลี่ยมนิดนึง มันจะดูสปอร์ตนิดนึง จะดูแบบไม่กลมอ่ะ ตัวนี้จะตัดด้านล่างนะคะ เกียร์ออโต้ ที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ช่องเสียบ ไฟเนาะ สิบสอง โวลต์ แล้วก็เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แอร์ วิทยุ ซี ดี จ้า คอนโซลหน้าสีดำหมดเลยนะคะ ไมล์น้อยมากลูกค้าคันนี้ อย่างกับรถใหม่เลยอะ่ะ เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ซูซูกิ ตัวนี้จะเติมน้ำมันในส่วนของ อี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ แก๊สโซฮอล์ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้สวยมาก กว้างนะคะ เห็นลูก ลูกค้าจะเห็นว่ารถคันเล็กแต่กว้างมากเลย ภายในนะ หัวไม่ติดนะสวย เน้นประหยัดน้ำมันเลยค่ะ ต้องคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ อ่ะ เปิดดูเครื่องนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ เลขตัวเครื่องจะอยู่ด้านข้างนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ คานเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมมาไฟไหม้มาแน่นอนเลย เลขไมล์แค่หมื่นสี่เองนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ เค สิบสอง เอ็ม ค่ะ ตัวนี้เป็น เครื่องมาใหม่นะคะ โฉมใหม่นะคะ เป็นหัวฉีดคู่ Duo Jet ค่ะ ตัวนี้ สี่ สูบ สิบหก วาล์วค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้ แปดสิบสี่ แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ เป็นหัวฉีดมัลติพอยต์นะคะ ระบบในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้มาเต็มเนาะ ควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติค่ะ ป้องกันล้อฟรีนะคะ ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ ตัวถังนิรภัยค่ะ คานเหล็กเสริมนิรภัยนะคะ ดิสเบรกสี่ล้อค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะ สัญญาณการขโมยคือมาหมดเลย ระบบความปลอดภัยเขามาหมดเลย สำหรับคันนี้ ลูกค้าจ๋าเลขไมล์หมื่นสี่ค่ะ ซื้อใหม่ <laughs> ซื้อใหม่ คือถ้าเป็นป้ายแดงอะตอนนี้เปิดตัวที่ห้าแสน ห้าแสน กลางๆ ห้าแสนปลายๆนิดนึง สำหรับคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ เลขไมล์แค่ หมื่นสี่พัน ค่ะ เราขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ในส่วนของตอนนี้นะคะ มันจะมีโปร เรา เรามีโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ งวดนะคะ สำหรับมือสองนะ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ มีโปรมากมายเลย โปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ แล้วก็ประวัติดี เครดิตดีนะคะ ตัวนี้ อ่า ไม่ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ หรือว่าในส่วนของอาชีพอะไรเงี้ย ลูกค้าสามารถติดต่อทักมานะคะ คุยปรึกษารายละเอียดเรื่องเครดิตเรื่องออกรถกันได้เลยนะคะ ก็ อ่า ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขไมล์แค่ หมื่นสี่พัน นะคะ ราคาขายที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาหรือคอมเมนต์มานะคะ หรือติดต่อมาที่เบอร์หมวยได้เลย หมวยให้ไว้ที่หน้า หน้าจอนะคะ ก็มาลองดูลองชมกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าตรงนี้นะคะ อ่า ลูกค้านัดมาดูรถอะไรอย่างเงี้ย ก็มา มาดู มาดูก่อนได้เนาะ แล้วก็มาพบกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ เราขับ เอ่อ เราจะมีในส่วนของฟรี ส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ มี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ หมวยขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้านะคะ หมวยจะมารีวิวรถคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถ ติดตามรับชมนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ที่ช่องนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกการรับชมมากค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ โอกาสหน้าหมวยจะมารีวิวรถคันไหนนะคะ ก็มาดูต่อไปเนาะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ